Rabbit Shopping เพื่อนซีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตั้งแต่บูชาเต่าหัวมังกรมา ออเดอร์ก็เข้าปังไม่หยุดเลยค่ะ
ตั้งแต่บูชามาค่ะ เงินก็ไหลมาเทมาเลยค่ะ ออเดอร์เข้าปังไม่หยุด ค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ตั้งแต่ได้เต่าหัวมังกรมารู้สึกว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆจากที่ไม่เคยมีโชคลาภเลย รู้สึกชีวิตดีขึ้นค่ะ
เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับวันนี้นะครับมารับโชคเฮงๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองถือเป็นสัตว์เทพมงคลนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของมงคลที่นำความโชคดีนำเงินทองนำความสำเร็จมาให้ซึ่งสินแสทุกท่านนี้นะครับต่างนำเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนี้ไปใช้ในการติดตั้งวางเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยมงคลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ก่อให้เกิดโชคลาภเงินทองความร่ำรวยและความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกอาชีพนำแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกของที่คุณจะได้รับวันนี้คือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะครับรับเพิ่มเสริมดวงกันไปอีกกับลูกแก้วคริสตัลแห่งความสำเร็จมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยปี่เซียะด้ายแดงพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไรหินสีมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้รับทันทีธูปจีนเสี่ยงดวงอีกสามดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทรวมที่ได้รับทั้งหมด เก้า ชิ้นมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทแต่เรานำให้ไปเปิดดวงปังๆเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด แปดสิบแปด ชุดนะครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้ววันนี้มาเจอกูดดี้นะครับแน่นอนต้องมีของที่ดีเปิดรับปีเฮงกับปีมังกรทองนะครับกับแน่นอนเลยนะของดีของเด็ดกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสินค้าตรงนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเป็นสิ่งที่ใครที่กำลังอยากจะมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีหรือใครที่อยากจะให้มีเงินเข้าไม่ขาดสายมีงานเข้าแบบว่าไม่ขาดมือกันเลยทีเดียวนะฮะต้องตรงนี้เลยเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นสัตว์เทพที่เขาเรียกว่าเต่าหัวมังกรหรือภาษาจีนก็เรียกว่าเจียบวยนะครับเป็นหนึ่งในลูกของพญาเต่ามังกรเนี่ยฮะหนึ่งในเก้าตัวเลยนะฮะและตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า วิธีการเนี่ยในการดูฮวงจุ้ยของศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วนะแต่ภาษาจีนกลางเนี่ยเขาเรียกว่าเฟิงสุยที่แปลว่าดินกับน้ำเนี่ยนะฮะต้องมีการ balance กันเพราะฉะนั้นในบ้านของคุณในออฟฟิศในกิจการของคุณเนี่ยจะต้องมีตัวนี้นะครับเพื่อเอาไปต้อนรับในการดูดรับเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เรียกว่าเป็นของดีเป็นการนำโชคนำความสำเร็จอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่าซินแสทุกๆคนเนี่ยนะฮะมักจะนำเต่าหัวมังกรเนี่ยบนกองเงินกองทองไปใช้ติดเพื่อวางเป็นเคล็ดในการวางศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะฮะเพื่อให้ก่อเชิดเพื่อก่อให้เกิดโชคลาภความร่ำรวยและความสำเร็จนั่นเองอยากคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะครับมาพร้อมกับความโชคดีในเรื่องของช่องเรา Rabbit Shopping ที่วันนี้เนี่ยมาถึงหน้าจอแล้วนะวันนี้มาดูกันครับคุณผู้ชมครับว่าเซตของฮวงจุ้ยของเรากับขุมทรัพย์ของเต่าหัวมังกรตรงนี้มีอะไรบ้างทั้งหมดเนี่ยเก้าชิ้นด้วยกันแน่นอนนะครับชิ้นแรกของคุณที่จะได้ไปคือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองอันนี้ปกตินะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้เพิ่มเสริมดวงกันไปอีกนะครับกับลูกแก้วคริสตัลนะครับแห่งความสำเร็จเนี่ยมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทและสร้อยปี่เซียะด้ายแดงเนี่ยนะครับพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไรหินมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเคล็ดลับนี่นะฮะในการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าโทรมาทันในตอนนี้นะครับรับทันทีธูปเสี่ยงจีนนะฮะอันนี้เป็นธูปเสี่ยงดวงเนี่ยนะครับอีกสามดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาททั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมมูลค่า สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทแต่วันนี้เปิดดวงปังๆรับโชคกับปีมังกรทองไปเลยนะครับเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เก้าชิ้นนี่นะครับในราคานี้คือ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทไม่ต้องจ่ายนะครับวันนี้รับความเฮงความปังไปเลยนะครับกับวันนี้ในการจัดเซตมาเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ แปดสิบแปด เซตเท่านั้นรีบโทรกันมาเลยครับ
ตั้งแต่บูชาเต่าหัวมังกรมา ออเดอร์ก็เข้าปังไม่หยุดเลยค่ะ
ตั้งแต่บูชามาค่ะ เงินก็ไหลมาเทมาเลยค่ะ ออเดอร์เข้าปังไม่หยุด ค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ตั้งแต่ได้เต่าหัวมังกรมารู้สึกว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆจากที่ไม่เคยมีโชคลาภเลย รู้สึกชีวิตดีขึ้นค่ะ
เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับวันนี้นะครับมารับโชคเฮงๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองถือเป็นสัตว์เทพมงคลนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของมงคลที่นำความโชคดีนำเงินทองนำความสำเร็จมาให้ซึ่งสินแสทุกท่านนี้นะครับต่างนำเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนี้ไปใช้ในการติดตั้งวางเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยมงคลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ก่อให้เกิดโชคลาภเงินทองความร่ำรวยและความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกอาชีพนำแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกของที่คุณจะได้รับวันนี้คือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองมูลค่า หนึ่งพันห้า ร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอนะครับ รับเพิ่มเสริมดวงกันไปอีกกับลูกแก้วคริสตัลแห่งความสำเร็จมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยปี่เซียะด้ายแดงพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไรหินสีมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใบเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้รับทันทีธูปจีนเสี่ยงดวงอีก สาม ดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาท รวมที่ได้รับทั้งหมด เก้า ชิ้นมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาท แต่เรานำให้ไปเปิดดวงปังๆเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัด แปดสิบแปด ชุดนะครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันเลยครับว่าความหมายของเต่าหัวมังกรของเราเนี่ยมีความหมายดีในการรับฮวงจุ้ยดีๆอย่างนี้อย่างไร เริ่มกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมีขนาดความยาวของเขาเนี่ยแปดคูณหกเซนติเมตรนะอยากให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆนะแล้วบริเวณของเต่าหัวมังกรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในลูกของพญามังกรเนี่ยฮะตัวที่เก้านะเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหัวมังกรนะฮะหัวมังกรเนี่ยความหมายของเขาคือในเรื่องของพลังอำนาจอำนาจบารมีต่างๆนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการทำงานเจรจาค้าขาย และในเรื่องของด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวหลังเต่าเนี่ยเต่านะครับความหมายของเขาในเรื่องของความอายุยืนสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้ว นอกจากนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะของเราเนี่ยยังมีลูกเต่านะครับเพื่อให้บริวารในเรื่องของลูกหลานเนี่ยนะครับมีอายุที่ยืนยาวสุขภาพที่แข็งแรง และปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้เป่าออกไปนั่นเองนะครับและทำไมรู้ไหมฮะบริเวณของเต่าที่หัวมังกรเนี้ยเขาอยู่บนกองเงินกองทองหมายความว่าอันนี้เป็นการสื่อความหมายของฮวงจุ้ยก็คือในการของการทำให้เกิดความหยินหยางหรือความเป็น balance กันเนี่ยในการรับงานรับเงินเข้า รับงานเข้ามา แต่เราไม่ให้เงินออกไป เราเก็บเงินอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะอยู่บนกองเงินกองทอง สังเกตบริเวณด้านหลังนี้นะเราใส่ใจมากนะครับด้วยหางของเขายังเป็นกิเลนเลยนะครับแล้วไม่มีรูทวารหมายความว่าเป็นจุดที่เอาไว้เก็บทรัพย์อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นได้เลยว่าเราใส่ใจในเรื่องของฮวงจุ้ยและศาสตร์ที่เขาอยู่ตรงนี้แบบเต็มๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะตัววัสดุของเขาเนี่ยทำจากโลหะที่ชุบทอง สิบแปด เค ปกป้องในเรื่องของทองเนี่ยนะฮะอะไรที่เวลาดวงไม่ดีดวงตกทองก็จะเป็นตัวขับดวงเนี่ยให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ปีมังกรทองเหมาะสำหรับในเรื่องของการมีฮวงจุ้ยดีๆโดยการใช้สัตว์เทพที่อย่างที่บอกว่ามีความยาวนานนะฮะในเรื่องของความเชื่อตรงนี้เป็นตำนานจีนตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่จะเป็นสินแสนะครับที่อยู่ในต่างประเทศจนถึงในประเทศไทยเนี่ยครับมีความนิยมที่นำมาเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเขาไปวางไว้ตรงหน้าบ้านเป็นคู่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ เราจำลองมาเป็นขนาดเล็กสามารถวางไว้บนโต๊ะทำงานในออฟฟิศหรือหน้าทางเข้าร้านค้าร้านขายต่างๆเนี่ยวางได้หมดคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อคุณแม่ต่างๆนะครับที่ทำธุรกิจค้าขายต่างๆเนี่ยปีนี้ต้องบอกเลยเลยว่าความเฮงความปังเนี่ยมันมาถึงมันรออยู่แล้วเพียงแค่เสริมโชคชะตาเสริมฮวงจุ้ยเนี่ยให้มันดีขึ้นให้กระแสเงินสดหรือให้ในเรื่องของความเป็นหยินหยางเนี่ยนะครับมันเข้ามาวนเวียนอยู่ภายในร้านค้าภายในบ้านเรามากขึ้นแล้วนะนอกจากนี้นะตรงเนี้ยมันเป็นขนาดที่พอเหมาะพอเจาะเพราะขนาดของเขาแปดคูณหกเซนเนี่ยสามารถติดไว้แม้กระทั่งในรถก็ได้ในบ้านก็ได้ปรับฮวงจุ้ยเพื่อส่งเสริมค้าขายกันได้ด้วยอีกเช่นกันครับ เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับวันนี้นะครับมารับโชคเฮงๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองถือเป็นสัตว์เทพมงคลนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของมงคลที่นำความโชคดีนำเงินทองนำความสำเร็จมาให้ซึ่งสินแสทุกท่านนี่นะครับต่างนำเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนี้ไปใช้ในการติดตั้งวางเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยมงคลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ก่อให้เกิดโชคลาภเงินทองความร่ำรวยและความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกอาชีพนำแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีลูกแก้วคริสตัลนะครับซึ่งในทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลและอย่างที่บอกอยากให้คุณผู้ชมสังเกตใกล้ๆบริเวณตรงลูกแก้วนี้ปกติถ้าเราเห็นทั่วๆไปมันจะเป็นลูกแก้วแบบกลมๆเกลี้ยงๆใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเพราะอะไรครับมันมีความแววความวาวและเป็นการสะท้อนกลับในสิ่งที่ไม่ดีออกไปและนำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเก็บกลับเอ่อนำสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะครับเก็บกลับเข้ามาและที่สำคัญนะเห็นไหมครับแก้วเนี่ยเวลาที่เราทำเวลาที่เรามีจิตใจที่แบบห่อเหี่ยวหรือหมดกำลังใจในการทำงานให้รอมองไปที่ลูกแก้วตรงนี้นะครับแล้วนึกแต่สิ่งที่ดีๆขอแต่สิ่งที่เป็นเรื่องงานขอให้มีงานเข้าไม่ขาดสายให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรานี่มีกำลังใจที่ดีในการที่ทำงานในแต่ละวันและอย่างที่บอกนะครับนอกจากเป็นในเรื่องของการเสริมของสิริมงคลแล้วยังการปรับฮวงจุ้ยและเป็นการสร้างกำลังใจและยังเป็นของประดับตกแต่งที่เกิดความสวยงามเวลาเราเปิดไฟในห้องทำงานก็ดีหรือเปิดไฟในบ้านก็ดีหรือในร้านค้าก็ดีเนี่ยแสงไฟครับคุณผู้ชมจากเพดานเนี่ยมันจะส่องสะท้อนกลับมานะครับตรงที่ลูกแก้วตรงนี้มันจะเห็นเป็นวิบวับวิบวับวิบวับระยับระยับนะครับเพื่อเป็นการสะท้อนเนี่ยในสิ่งที่ไม่ดีออกไปและนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับเมื่อวางไว้บนโต๊ะทำงานแล้วจะทำให้เราเนี่ยเหมือนมีพลังนะครับของหยินและหยางเนี่ยให้เกิดในการกำลังในการทำงานที่มากขึ้นมีแรงในการคิดงานที่ดีขึ้นและมีความรู้สึกที่ดีๆคิดแต่สิ่งดีๆมันก็จะออกมาสิ่งที่ดีจากฮวงจุ้ยดีๆกับลูกแก้วคริสตัลตรงนี้นั่นเองครับ
ตั้งแต่บูชาเต่าหัวมังกรมา ออเดอร์ก็เข้าปังไม่หยุดเลยค่ะ
ตั้งแต่บูชามาค่ะ เงินก็ไหลมาเทมาเลยค่ะ ออเดอร์เข้าปังไม่หยุด ค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ตั้งแต่ได้เต่าหัวมังกรมารู้สึกว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆจากที่ไม่เคยมีโชคลาภเลย รู้สึกชีวิตดีขึ้นค่ะ
เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับวันนี้นะครับมารับโชคเฮงๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองถือเป็นสัตว์เทพมงคลนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของมงคลที่นำความโชคดีนำเงินทองนำความสำเร็จมาให้ ซึ่งสินแสทุกท่านนี้นะครับต่างนำเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนี้ไปใช้ในการติดตั้งวางเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยมงคลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ก่อให้เกิดโชคลาภเงินทองความร่ำรวยและความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกอาชีพนำแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกของที่คุณจะได้รับวันนี้คือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะครับรับเพิ่มเสริมดวงกันไปอีกกับลูกแก้วคริสตัลแห่งความสำเร็จมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยปี่เซียะด้ายแดงพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไรหินสีมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้รับทันทีธูปจีนเสี่ยงดวงอีกสามดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทรวมที่ได้รับทั้งหมด เก้า ชิ้นมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทแต่เรานำให้ไปเปิดดวงปังๆเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด แปดสิบแปด ชุดนะครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่คุณผู้ชมนอกจากนี้มาที่ตรงข้อมือของผมนะฮะฝั่งซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้ายแดงเป็นปีเสียนะครับอันนี้เป็นคู่บารมีเสริมโชคเรียบทรัพย์ปีเสียเนี่ยครับคุณผู้ชมมันจะมีอยู่สองประเภทประเภทปีเสียเดี่ยวและปีเสียคู่ของเรานี่ให้มาเป็นคู่เลยนะเพราะความหมายของการมีปีเสียคู่เนี่ยนะครับจะเรื่องของการปัดเป่าสิ่งโชคร้ายเก็บเงินทองไม่รั่วไหลนะครับและปีเสียปกติทั่วไปเนี่ยตามศาสตร์ของตำราสัตว์เทพจีนแล้วเป็นหนึ่งในลูกของพญามังกรด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมีกวางมีนกอินทรีมีปลา มีตรงนี้นะครับเป็นมังกรซึ่งตรงนี้เราให้เป็นตัวใหญ่สุดก็คือเป็นมังกรที่เป็นปีเสียให้ในเรื่องของความมั่งคั่งอำนาจวาสนาบารมีใครบูชามีแต่โชคลาภป้องกันสิ่งชั่วร้ายเงินเข้ามาอย่างเดียวไม่มีออกนะฮะแน่นอนว่าปีเสียเนี่ยเป็นสัตว์เทพมงคลที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตรงท้ายเนี่ยเขาจะไม่มีรูทวารหมายความว่าเขาจะเก็บทรัพย์เก็บเงินเก็บทองให้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับจึงมีอานุภาพรุนแรงมากในการรับโชครับทรัพย์เปิดรับปีเฮงในปีมังกรทองนั่นเองคุณผู้ชมและนี่ครับคุณผู้ชมตรงมือผมด้านขวานี้นะฮะอยากให้เห็นตรงนี้อันนี้เป็นแบบกำไลหินที่มีปีเสียนะจริงๆเนี่ยปีเสียเขามีหลายประเภทนะคุณผู้ชมก็จะมีแบบแบบเดี่ยวกับแบบคู่แต่เราให้มาแบบเป็นแบบคู่เลยนะฮะและตั้งใจที่ทำมากเพราะคู่กับหินมงคลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันความหมายของหินสีแต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันเดี๋ยวพูดถึงปีเสียก่อนเพราะปีเสียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัตว์เทพนะครับที่มีเป็นความเชื่อของตำนานจีนนะครับว่าในเรื่องของการเรียกทรัพย์เรียกเงินเก็บทรัพย์เก็บเงินเพราะว่าปกติแล้วตรงทวารของปีเสียเนี่ยเขาจะไม่มีรูทวารนะเพื่อเป็นการเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวนะครับส่วนการที่เรามาร้อยกับหินสีมงคลต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีความหมายเหมือนกันสีชมพูเนี่ยนะครับเราให้ในเรื่องของเมตตามหานิยม สีแดงนะครับเรื่องของความร่ำรวย สีเขียวก็คือความมั่งคั่งโชคลาภนั่นเองนะฮะสีดำก็คือในเรื่องของอำนาจบารมีคุ้มครองนะฮะให้เรามีแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนในของปี่เซียะเนี่ยนะครับมีความเชื่อนะฮะว่าใครที่บูชาหรือการเรียกทรัพย์ขอเขาถูถูรูปรูปไล้ไล้นะครับแล้วก็ขอพรนะฮะจะส่งเสริมในเรื่องของการเรียกทรัพย์เรียกทองเรียกเงินเรียกทองปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเก็บเงินเก็บทองไม่รั่วไหลนะครับอยากให้มีงานเข้าไม่ขาดสายมีเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอนนะฮะต้องทำอย่างนี้ทุกวันอันนี้เป็นเคล็ดลับของความปังนะฮะนอกจากนี้นะคุณผู้ชมเลยมีใบเคล็ดลับในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยให้ด้วยนะจะบอกตำแหน่งในเรื่องของที่วางต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเต่ามังกรนะฮะว่าให้วางตรงไหนในโต๊ะทำงานอย่างไรแล้วมีการบอกว่าให้เสริมโชคลาภแบบไหนอย่างเช่นร้านค้านะคุณผู้ชมก็คือวางบนโต๊ะที่อยู่บนบัญชีตรงหน้าเคาน์เตอร์เอ่อโต๊ะแคชเชียร์นั่นเองนะครับวางตรงมุมเพื่อเป็นการเรียกเก็บทรัพย์นะฮะแต่บ้านนะครับถ้าเกิดมีบ้านที่เป็นใหญ่ๆนะวางบนหิ้งหน้ากระถางธูปก็ได้นะครับแล้วก็หันตัวเต่าหัวมังกรเนี่ยออกไปทางหน้าบ้านวางตรงห้องรับแขกเนี่ยมุมใดก็ได้หรือจะวางบนห้องพระตรงหน้ากระถางธูปก็ได้หันหน้าเต่ามังกรเนี่ยพยายามออกไปทางหน้าบ้านเพื่อให้เขาปรับในเรื่องของเฟิงสุยหรือฮวงจุ้ยเนี่ยฮะในเรื่องของดินน้ำให้มันมีความเป็นหยินและหยางที่เท่ากันนอกจากนี้นะฮะในเรื่องของโต๊ะทำงานเนี่ยเราอยากให้ถ้าเป็นของคุณผู้ชายเนี่ยบางทีก็จะให้ไปวางในมุมซ้ายนะครับผู้หญิงวางมุมขวาและหันหน้าเต่าเนี่ยนะครับออกไปทางโต๊ะนะฮะเพื่อให้เห็นในเรื่องของการรับทรัพย์รับเงินรับทองจากนอกบ้านและให้เข้ามาในบ้านและดูแลถ้าอยากให้เราเนี่ยดูแลหรือสะอาดในเรื่องสุขภาพของเราเนี่ยฮะไปวางบนหัวนอนบนเตียงนอนนั่นข้างๆเตียงนอนนั่นเองแต่อย่างน้อยนะครับเตียงนอนก็คือหันตัวหน้าเต่าเนี่ยนะฮะไปทางปลายเท้าออกไปก็คือหันออกสมมติว่าหัวสมมติว่าเราเปิดเข้ามาในประตูห้องนอนเนี่ยนะครับผู้ชมแล้วหัวเตียงเราอยู่ด้านในใช่ไหมประตูเราอยู่บริเวณปลายเท้าเนี่ยให้เราเนี่ยหันหัวมังกรเนี่ยออกไปตรงทางหน้าประตูนั่นเองนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อเป็นการดูดเงินดูดทองเนี่ยให้กลับเข้ามาอยู่ทำให้เราเนี่ยนอนได้สบายขึ้นมีความเป็นหยินและหยางมากขึ้นในเรื่องของการนอนทำให้เรามีพลังในการนอนเต็มที่ตื่นมาจะได้ทำงานได้แบบเต็มที่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคุณผู้ชมสำหรับลูกแก้วคริสตัลเนี่ยนะครับถ้าเราจะวางไว้เนี่ยนะครับเอาพูดถึงโต๊ะทำงานก่อนนะให้วางตรงมุมซ้ายนะครับสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเนี่ยให้วางมุมด้านขวาในของโต๊ะทำงานของห้องทำงานนั่นเองส่วนบริเวณบ้านนะครับถ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ยเป็นในที่โล่งอ่ะบ้านเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมีสองจุดที่สำคัญนอกจากห้องรับแขกและในครัวแล้วเนี่ยครับจะต้องมีความสำคัญแต่ให้เมื่อพูดถึงในเรื่องของห้องรับแขกก่อนให้ไปวางไว้ตรงบริเวณกลางโต๊ะรับแขกหรือมุมทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านขวามือก็ได้แต่ถ้าเกิดใคร มีห้องที่เป็นตัวหิ้งพระอยู่แล้วนะครับเขาให้ไปวางบริเวณกระถางธูปนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่ใครที่เป็นร้านค้านะคุณผู้ชมให้ไปวางตรงโต๊ะที่เป็นแคชเชียร์โต๊ะที่ทำบัญชีโต๊ะเก็บเงินเก็บทอง ให้วางบริเวณมุมนะครับเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์เก็บเงินเก็บทองตรงนี้นะครับนั่นเองนะฮะแต่ถ้าใครมีบริเวณกระถางธูปนะครับก็ไปวางตรงอย่างตีจู้ก็ได้นะครับไปวางใกล้ๆกับตีจู้เลยนะครับหน้าตีจู้ที่บริเวณกระถางธูปก็วางได้ด้วยเช่นกันนอกจากนี้นะคุณผู้ชมเรายังมีธูปนะฮะที่เป็นธูปเสี่ยงดวงอีกสามดอกนั่นเองนะฮะเราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสได้เสี่ยงดวงกันเพื่อมีโชคมีลาภกันในช่วงวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกๆเดือนด้วยนั่นเองนะครับ
ตั้งแต่บูชาเต่าหัวมังกรมา ออเดอร์ก็เข้าปังไม่หยุดเลยค่ะ
ตั้งแต่บูชามาค่ะ เงินก็ไหลมาเทมาเลยค่ะ ออเดอร์เข้าปังไม่หยุด ค่าคอมมิชชั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ตั้งแต่ได้เต่าหัวมังกรมารู้สึกว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆจากที่ไม่เคยมีโชคลาภเลย รู้สึกชีวิตดีขึ้นค่ะ
ของที่คุณจะได้รับวันนี้คือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอนะครับรับเพิ่มเสริมดวงกันไปอีกกับลูกแก้วคริสตัลแห่งความสำเร็จมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยปี่เซียะด้ายแดงพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไรหินสีมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้รับทันทีธูปจีนเสี่ยงดวงอีกสามดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทรวมที่ได้รับทั้งหมด เก้า ชิ้นมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทแต่เรานำให้ไปเปิดดวงปังๆเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด แปดสิบแปด ชุดนะครับเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าของทุกชิ้นเนี่ยนะครับได้ผ่านการส่งเสริมหนุนดวงผ่านพิธีกรรมเนี่ยทางวัดจีนมาแล้วและก็มีผู้ที่นำไปใช้นะครับแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของการนำไปค้าขายหรือไปวางเพื่อปรับฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ยแล้วเขาก็เป็นการเสริมดวงหรือโชคชะตาเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอย่างที่เขาเล่าสู่กันฟังมาเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าการเสริมดวงเนี่ยมันไม่ได้เก่งในเรื่องของการค้าขายอย่างเดียวแต่ต้องมีความเฮงแล้วก็ต้องมีการใช้ศาสตร์ตรงฮวงจุ้ยเนี่ยควบคู่กันไปด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยครับมีคู่กับคนจีนคนไทยเนี่ยยาวนานมาเป็นพันปีแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในการเสริมดวงตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอะไรเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าต่อให้เราทำงานเก่งมีสมองที่ดีหรือมีการค้าขายที่ดีแต่ถ้าเราไม่มีความเฮงหรือไม่มีศาสตร์ในตรงนี้เข้ามาเลยเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราเนี่ยเกิดความปังในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยเราจะต้องเอาพลังธรรมชาติเนี้ยเข้ามาเอาพลังลบที่ไม่ดีเนี่ยออกไปนะครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเริ่มจากที่ตัวเราปรับฮวงจุ้ยที่อยู่ที่บ้านนะ แล้วก็ไปปรับฮวงจุ้ยนะครับที่อยู่ในที่ทำงานของคุณอะไรที่ทำไม่ดีที่สิ่งที่มันไม่ดีนะครับมันก็จะถูกผลักออกไปสิ่งที่ดีๆเนี่ยของที่มันเป็นสิ่งมงคลแบบนี้เนี่ยเขาก็จะดูดพลังงานดีๆกลับมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราเนี่ยมีการบูชาหรือเป็นการดูและใช้ต้องบอกว่าบูชาในแบบวิธีที่ถูกด้วยนะปรับฮวงจุ้ยที่เราก็มีเนี่ยให้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาใครที่ทำอาชีพค้าขายนะครับอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของรับราชการทุกอาชีพเนี่ยได้หมดแต่เป็นการส่งเสริมให้ปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีมังกรทองซึ่งเป็นปีที่เฮงมากทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดรับในปีเนี่ยต้นปีเลยนะฮะสำหรับของที่ดีที่เรามีอยู่เห็นไหมฮะเวลาผมใส่เนี่ยเวลาผมดูแล้วเนี่ยมันนอกจากที่เราเสริมให้เราดูมีสง่าราศีมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจได้ว่าปีนี้แหละเราไปเจรจาค้าขายเราไปคุยในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินมันก็จะสำเร็จเมื่อเกิดความเชื่อและความรู้สึกที่ดีและสำเร็จแล้วและแน่นอนว่าสิ่งผลลัพธ์ของมันเนี่ยนะมันจะดีตามเข้ามาด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมในเซ็ตโปรโมชั่นที่เรามีให้เนี่ยทั้งหมดเก้าชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต่าหัวมังกรนะครับเป็นปี่เซียะก็ดีและเป็นปี่เซียะที่มีหินกำไลหินมงคลรวมไปถึงธูปและของต่างๆที่เราให้ทั้งหมดเก้าชิ้นเนี่ยปกติเนี่ยนะครับคุณผู้ชม สี่พัน กว่าบาทนะแต่วันนี้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทและแน่นอนว่ามีจำนวนจำกัดเพียงแค่แปดสิบแปดเซตเท่านั้นเพราะฉะนั้นหมดแล้วหมดเลยนะคุณผู้ชมผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าถ้าในช่วงนี้กับการเปิดดวงเปิดโลกเปิดฟ้าเปิดดินกับฮวงจุ้ยดีๆกับการทำให้ชีวิตเริ่มต้นดีๆในปีมังกรทองแบบนี้ต้องมีอย่างนี้บ้านละหนึ่งเซตนั่นเองนะครับติดตามกันให้ดีนะครับกับของดีๆแบบนี้กับเซตปี่เซียะและเต่าหัวมังกรที่ต้องบอกว่าอยู่บนกองเงินกองทองด้วยนั่นเองครับ เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับวันนี้นะครับมารับโชคเฮงๆปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับกับเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองถือเป็นสัตว์เทพมงคลนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นของมงคลที่นำความโชคดีนำเงินทองนำความสำเร็จมาให้ซึ่งสินแสทุกท่านนี่นะครับต่างนำเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองนี้ไปใช้ในการติดตั้งวางเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยมงคลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ก่อให้เกิดโชคลาภเงินทองความร่ำรวยและความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกอาชีพนำแต่เงินเข้าไม่มีเงินออกของที่คุณจะได้รับวันนี้คือเต่าหัวมังกรบนกองเงินกองทองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะครับรับเพิ่มเสริมดวงกันไปอีกกับลูกแก้วคริสตัลแห่งความสำเร็จมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสร้อยปี่เซียะด้ายแดงพร้อมคาถาบูชาปี่เซียะมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกำไลหินสีมงคลปี่เซียะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเคล็ดลับการปรับฮวงจุ้ยมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าโทรมาในรายการตอนนี้รับทันทีธูปจีนเสี่ยงดวงอีกสามดอกมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทรวมที่ได้รับทั้งหมด เก้า ชิ้นมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทแต่เรานำให้ไปเปิดดวงปังๆเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด แปดสิบแปด ชุดนะครับเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห หกหกหก เก้าสี่สองหก หรือ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม คิว อาร์ Code นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ